เรียกว่าฟอร์มร้อนแรงไม่หยุดนะครับสำหรับเวียดนาม ล่าสุดทุบฉ่ำ ทุบอิหร่านฉ่ำๆ 3-0 เซต แบบขาดลอยขาดกระจุย 25-10 25-9 25-18 ขาดมาก ตอนนี้นะครับเวียดนามเข้าสู่รอบ 4 ทีมสุดท้ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ขึ้นชื่อว่าเป็นเต็งหนึ่งฟอร์มดีที่สุดของรายการนี้นะครับ แล้วเจอกันจ้า FIVB Challenger Cup ที่ฝรั่งเศส Road to VNL 2024 ไม่เกินจริง Thailand จ๋า เวียดนามจะแข่ง VNL แล้วจ้า มีโอกาสนะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ ไปคัด Challenger ครับ ไม่ติดก็เสมอตัว แต่ถ้าติดแล้วได้เล่น VNL 2024 ก็เจอกันจ้า โอ้โห ฟอร์มดีมาก เข้าสู่รอบรองแล้วนะจ๊ะ มงลงอย่างแน่นอน รอดูกันแล้วกัน นี่เป็นข่าวสารล่าสุดของวอลเลย์บอลหญิงในเอเชียนะครับ รอดูว่าเวียดนามจะเป็นแชมป์เอเชียหรือเปล่า ต้องติดตามกันครับ นี่เป็นข่าวสารล่าสุดจ้า ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย